สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ทางช่องนะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับผมเลขเด่นนะครับ หนึ่งและศูนย์ ฟันหนึ่ง ตัวเจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งสาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม เลขสามตัว หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ และหนึ่งศูนย์สาม หวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด่นนะครับ สี่และศูนย์ ฟันสี่ เจาะสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เก้า ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เก้า เลขสามตัว สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์หก และ สี่ศูนย์เก้านะครับ